สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับช่องสาวปุ้ยตะลุยป่าเฮ็ดเริ่มไหว้แล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้พาเขาป่าหน่อไม้ค่ะ มื้อนี้สิมานบ่ซำใดก็มาลุ้นมาติดตามให้กำลังใจกันเด้อจ้ะ มื้อนี้เฮามาซับหน่อไม้ริมฝั่งมูลค่ะ นี่ได้มาแล้วสี่หน่อจ้ะมาพออีกแล้วค่ะหน่อนึง
นี่ บรรยากาศฝั่งมูลนะครับ
มาจ้ะ
มูลเขตอำเภอราศีสไลย ป่าหน่อไม้หลายครับ
ปลาหน่อไม้ก็สิหกในเด้อจ้ะพี่น้อง
หักเอาเลย
หักเดี๋ยวมาโน
นี่หน่อกำลังดีครับ
นี่น้องงามๆเลยจ้า ไปไปตามไปลุ้นกันต่อค่ะ
ให้เบิ้งน้ำกันครับว่าสิได้น้อยได้หลาย ไปเดี๋ยวให้เบิ้งอีกหน่อไม้ครับ
พาลุยลุยป่าค่ะมานี้ เอาเลย
ไปไปออกไปฟังคุณครับ เขาว่าหน่อใหญ่
ใหญ่สำใดเนาะ
นี่หน่อใหญ่ทำแขนนะ
ใส่โซ่เบิ้งใหญ่สำใด
นี่ ยังไงพี่
โอ
หน่อไม้ไผ่ป่าด้วยครับ
้ ใหญ่อยู่จ้ะใหญ่อยู่ ใหญ่สมเพิ่นว่านั่นล่ะ
โอ้ย หากด มีดกระบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย ถึง
อ่ะเขาทำได้ละ
เอาประมาณนี้ครับ
อืม
นี่ครับเจอแล้วครับผม
พอแล้วพอแล้วมันหักเดี๋ยวบัดนี้
นี่ หักได้ หักตำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน่อบ่ทันใหญ่ครับหน่อใหญ่เข้าไปเบิด จ้า
นี่นอนหนึ่ง สองนอ
นี่หน่อหนึ่ง ถึงหมด
อยู่ว่ะ
นี่ครับนอมัน นี่มือเข้าไป
โอ้ย ถุงมือก็ไม่ได้เอามา
อาชีพเสริมครับไม่เป็นอาชีพหลัก
โมเมนต์สิบ
โอ้ตายได้บ่เนาะ
หาไปกินเด่นมวนมวน เอาเอา ไปถือกล่องเอง
อืม
ไปลูกพี่
มาเถอะ โอ้ยเสีย เอาตรงไหนอ่ะ
ถุงมือก็บ่ได้เอามา ลองมาเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่เคยมาจากเทื่อดอก ครั้งที่สองเนาะ
นี่ครับผม
สำนอสำนีละกำลัง
แก้วสมบัติครับ ไป
นี่ได้มันอยู่เด้อนี่กระตา ปูนค่ะพี่ มันอยู่สูงจ้า สูงก็ได้กอเอาเด้อค่ะ นี่
เดี๋ยวน้องสูงๆก็งามอยู่เด้อครับ นี่
นี่ นอสูงกะ งามอยู่จ้ะ
อื้อหือ
สาวปุ๋ยขออนุญาตเป็นตากล่องเด้อจ้ะบุกบ่ไหว ถ้าเก็บใส่กระสอบอย่างเดียวก็พอค่ะ
หลายอยู่ครับกอนี่ หลายน้อยอยู่แต่ว่าขึ้นสูงแน่ สูงเขาก็กอเอาครับ ก็เอาเอาไป ลงบ่ จะประมาณนี้ครับกอนี่ เดี๋ยวเล็กน้อยครับเบิ้ง
กรณีได้ นี่จ้ะ หนอกำลังงามๆเลยค่ะ นี่บรรยากาศป่าหน่อไม้ อยู่ริมฝั่งมูลจ้าริมฝั่งมูลราศีสไลด์ จ้ะเดี๋ยวรอตามติดตามต่อไปเด้อค่ะ แหนงหน่อยๆแหนงหน่อยๆจ้า เอ้ยนี่ เอาไป ลวกเจียว เอาไหนแหนงนี้เอาปะ
น้อยโพด
เอาได้อยู่
หุ่นนอนหนึ่งใหญ่อยู่ครับ
ว้าว อิซาเบล่า
น้ำเด้อของหากินยากเด้อ
อิซาเบล่าช่วยพี่ด้วย
นอนใหญ่ครับ
อ้าวฮันนี่สิออกจังไดเนาะ เย้
นี่ครับผมนอนใหญ่ พอได้กินอยู่แล้วครับ
มือละบอก็นี่
เดี๋ยวไปหากันต่อเด้อ
นี่จ้า หน่อไม้หามากอะ ซับหัวซับหางก่อนค่ะเอาไปบ่หมดดอกใจพี่น้องเอ้ยมันเอาไปได้กับกินบ่ได้ค่ะ นี่ มีแต่หน่อใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ
โอ้สีใส่กัน
บ่ บ่ได้ทีมใส่ดอก จ้ะ ซับหัวซับหาง ยัดใส่กระสอบ สับอยู่ในป่าเลยจ้ะ เอาเมื่อน้ำก็กินบ่ได้ค่ะ เขาทุกป่าจ้ะ เห็ดวายก็มาหน่อไม้ คนมาเขาป่าจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในเด้อค่ะ โหตัวนี้นอใหญ่จ้ะ สับเชบๆ โอ้ยเป็นตะสับหมอนแห้ง นี่หน่อไม้ปลาเด้อค่ะ หน่อไม้ปลานี่แสบ แกงแสบ
ตัวมันแกะออกเลยครับ เอาใหญ่เลย
โอ้หนอนนี้ไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้
หน่อไม้พระครับ หน่อไม้พระ
นี่จ้ะ ตัวนี้เนาะ หน่อยๆงามๆนี่ก็เอาไป ต้ม จิ้มน้ำพริกค่ะ อ่าเดี๋ยวสิขออนุญาตซับต่อกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใหม่ค่ะ
เดือดมาหลอนนั่นเขาแต่เอาหมามากุก
คุณแนมเห็นหนอใหม่บ่พี่น้องอยู่สูงๆคุณจ้ะ นี่มาแล้ว มาแล้วหน่อเบรือมาแล้ว พวนอ่ะ หน่อบักยังไง
เออถ้าไปตกอย่างแดงๆเอาเดี๋ยวก่อน ครึ่ง ต้นใหม่
บ่าวเอ็นลุยครับ ลุยน้ำครับบ่าวเอ็นครับ
ไปเรื่องมุนเบิดมันเลย
ไปจังนอก่อนนี่
หลายอยู่
เฮ็ดอย่างนั้น มีหัวอยู่บ่ใส่ ใส่เบิ่งขุดเบิ่ง มีหอดมันผุนพี่น้อง
ผมเก่าเขา
ใส่เป็นหัวจังได
ผมเก่าเขา ข้าหักมันเชื่อมัน
ใส่หัวมันขุดเบิ่ง
ถึงแรกผมมัน ตามลงมาได้ผม
บ่โอ้ย
เชื่อมัน เชื่อมัน เชื่อ
เครือมันแบบใดเครือมัน
อันนี้นี่ นี่นี่
มันไม่หัวบ่คือบ่ขุดเบิ่ง
นี่
ขุดเบิ่งทีละ
เชื่อมัน
ปูนทั้งคนก็เกาะไปเด้อ ทางผีก็มีหอดมันผุนพี่น้อง บรรยากาศในป่าจ้ะ มาจ้ะ มีหอดมันผุนเด้อค่ะนี่ มันก็อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆ ก็ไผ่นี่แหละจ้ะ ทางนั้นเพิ่นก็หาหน่อไม้ไป พอเพิ่นก็ขุดมันให้เบิ่งเด้อนี่ นี่จ้า มันนี่ก็ สิกลับบ้านแล้วเด้อค่ะนี่ได้หลายอยู่จ้าหน่อไม้ ปุ่นเพิ่นก็สิเมื่อนำ
ลมบ่ <laughs> ยายกี้ลมบ่
<laughs> นี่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 ได้หลายได้กระสอบหนึงแล้วเด้อนี่ มีแต่หนองงามๆนะจ๊ะ
ได้กระสอบหน่อยนึงครับ หน่องามๆเลย ตอนนี้ก็ขี้ข้านเฮ็ดแล้วครับหลายเติบ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจส่องสาวปุ๋ยพาตะลุยเด้อจ้ะมื้อนี้กะไปแล้วค่ะสิกลับบ้านแล้วจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากมาหานี่หลายครับปลาหน่อไม้ บ๊ายบายสวัสดีครับ